กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสุหมองสุบอนสุขุสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ถือว่าข้าวเหนียวเฮานี่สุดท้ายแล้วเนาะ เทหรือว่าบ่ได้เท
ตั้งไว้นี่ตั้งมันก่อน เอาไปก็ยกไปโลด
เออตั้งไว้ก่อนบ่ เออเอาตั้งไว้ก่อนซะน้องต้านสบายดีปะลุงยัง หนุ่มหล่อเฮาน้องตราน
เราคนเดียวก็คือว่าแล้วน้องเห็นกันคนของเรา
โอ้เบาเบาก็ปีกก็ใส่สงขาด เบาต้านก็ส่งขาด หรือว่า เขาเห็ดกันส่งขาดบ่หรือแนวใดบ่คุมื้อนี่ โอ้ หรือว่าเขาเห็ดกันบ่สนี่ก็สิได้เอามาใส่นะพี่น้อง
อ๋อมันโล่ง
โอ้มันโล <laughs> เปิดหายใจมันบ่อุ้ย ไอ้ยังเนย เออเพิ่นหัวได้ไง เพิ่นหัว
ให้พ่อใหญ่เพิ่นพ่อใหญ่ว่าบ่ซื้อกล่องนมมาเพิ่นปัญหา
<laughs> นี่น้องตาเบิดแล้วน้องตาล ยังบ่ โอ้ ยังว่าสั่นพี่น้อง
โอ้
โอ้ แม่นน้องน้อยน้องน้อย ไม่โอ้น้องตาลจะสิยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แห้งกันคืน
สู้ๆเบิดแห้งแต่เมื่อคืนนี่น้องตาล โอ้ยเมื่อคืนบ่ได้ยกเว้ยคืนบ่ได้ยก ไปเผาข่าวบ่ได้ยก แน่เห็ดข่าวเหียค่ะ มาด โอ้สงสัยอัน สงสัยเบิดแห้งตอนรถปีนท้องมาจากน้องตาล
70คนมาเบิดคืนเลย
สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุง
ไอ้ได้เขาได้เลย
โอ้สาวหัวแตกพี่น้องเอ้ยเป็นอยู่ดงดง หัวแตก เป็นอยู่ดงดงอยู่
จ็อบอีกแล้ว
อันนี้สิเป็นเหล้าพี่น้องเอ้ย เหล้าบอนเก็บข่าวพ่อใหญ่จ่อย ใหญ่แต่เหล้าซื่อๆเด้อพี่น้องเพราะว่ามีหยังเขาก็เอาขึ้นมาไว้เหล้านั่นแหละ มันดีที่สุด <laughs> เป็นถั่วเป็นบ่วงแน่นั่นอันนี้พี่น้อง
แมวกิน
นี่ เอาไม้อันนี้มาว่างนี่ไม้ตัวนี้มีปวกนี่ พ่อใหญ่จ่อยบ่เห็นได้นี่เนาะปวกสิขึ้นเหล้าเป็นยังบ่ฮู้เมื่อ
ผู้เล่าดีผู้ เล่า
เหล่า ป้าน้องต้านอันแบกเขาจนเบิด
จุน
จนเบิดโหลดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ดับปุ่น
สีสุดท้ายได้70สอบ
จุนจุน จุนจุน
ได้70สอบเฮ้ยอย่าหวานลงกันอย่า
จุน
เลิก หวานเขาเหล่าหาไว้กินค่ะ
จุน จุน จุนจุน
พ่อใหญ่โพ น้อง หึ <laughs> เป็นไร ตื้อสารไป นี่พี่น้องกำลังยกบ่าวก๊อปปี้บ่าวต้านพี่น้องออกแข่งงาน หนุ่มๆต้องแข็งแรงสิ
จับเอาไว้ที่หลัง
เออพอว่ามันสีคือกันกับข้าวปลูกค่ะเด้เฮ้ย <laughs>
ถึงแม็กแล้ว
แม่นป้ามันหนักติเนาะ
แห้งอยู่ดอกมันวัยรุ่น
เออวัยรุ่น
บ่ได้โอ้ย
โอ้ โอ้ นางอันเขาสวยเพิ่นเห็นหนูอีกเลย
เอาไปเท้า
ขาวกับมันตาบอดมันตาบอดข้างหนึ่ง
เอาตัวตาบอด
ถือบักทุนเฮือนเทิง
เอายิงตามัน
ยิงตากับบาปเว้นมัน บักทุนเขายิงตาละเลือดย่อยย้ำยางแล่นมาหาผู้เจ้าซอยเลือดยังกับบ่ได้ไปตาอีกต้น
ตามันเนาะ
โอ้ยตากับบาป ก็เลยตาล่อเลยตาเห็นตาขางเดียวตากับบาปเว้าเรื่องมาพี่น้องเอ้ย ตากับบาปมา เอิม
เราไปครับได้ไหม
ป้าพี่น้องเบิ่งแหน่สนี่เฮ็ดนั่น
ฮะกำลังสิ
ใส่ให้งานสนี่เด้อมื้อนี้เด้อ โหโห เจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะสนี่โอ้ย
เฮ้ยลงมาติดนะแม่เฮ้ย
นี่เป็นตึก นี่
เด็ก
ข้าลงได้ขึ้นเลย
เด็กเด็ก
สนี่อยากใส่เหล็กช่องเลยพี่น้องป้า
เหยียบบ่มีอันจังหวะ
มันก็รุดแล้วเนาะ
มันก็ดับแล้ว
เอาเลยค่ะ
ดึงขึ้น
ครับเป็นพี่น้องแต่ว่าติดบ่เป็น
ติดบ่ได้ นั่นนะสนี่เฮ็ดอีกแล้ว
ยกขึ้นมาเฮ้ย
ยกเขามันเบรกโพดดึงดีกว่ามันฝืด
ไม่ใช่เบรกนะ
ดึงขึ้น
ขึ้นมาเออโอ้ย
ตายมาแก่งนะเจ้า ตามรอบมันก็สักเลยสักอยู่หัน
โอ้โหสนี่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย โหดเลยสนี่นี่
ไปทางไหนบ้านนี่นะ
ไปลูก
แล้วแต่เจ้าจะไปทางไหนกะ
โดนลูกหน้าไปเลย
น้องนัดไปตากล้องหาชนีป่าพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องชะนีป่ามาแล้วพี่น้อง ชะนีป่ามาแล้วโอ้เก่ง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 เซ็งจริงๆเลย
มันไม่วางขึ้นยัง
เอาเนยขึ้นน้ำนี่
มาพี่ลงมาพี่
ชะนีป่ามาแล้วพี่น้อง ชะนีป่าขับรถมาแล้ว ตากล้องกับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อันเนยบ๊ายบาย
โอ้ยไปลงเพื่อนคุณ เบาแน่รถนะโว้ย แล้วมันเบี่ยงกับพวกไม่นี่
เนยเนย
ไปโลดไปโลดเอาลงพุ่นมีสอบยัน เอาลงไปเลย
บายบายสบายดีป้าลุงนะแม่
ฮะ
ไป
ไปพุ่นแล้วแค่คอยเขา ตัดลงไป
นี่อันเนย
สบายดีป่ะลุงนะลูกสบายดีป่ะลุงนะก้มหัวลง
เนี่ยมึงป้าลุงน้ำตี
แม่มึง
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เหลื่อมตา
เอาเลยยังอยากนอนเปอยู่โอ้ยตายเลย เขาเลยยังอยากนอนเปอยู่อันเนยก็ได้ พี่น้อง กำลังพากันแบกกันหามลงมาพี่น้องเอ้ย จากรถ ซอยกัน พอน้องอเนยบ่าวตาย บ่าวจ๊อบ
ยังว่าน้องให้บอกก็ว่าไง
ไปดีพี่น้อง รถนี้เลยค่ะ
เขาปลูกกันนะคือเหล้า นี่โอ้ยไม่ต้องเลี้ยงใกล้ๆกันก็ได้ตายเขาว่ายับมาเหยียกตัวนี้นะขึ้นมากุนนี่ อย่างนี้แหละ พ่อใหญ่จอยลุกปีนี่ลุกไป30กว่าสอบ
ลูกชายยังบริปั่น
ข้าวเจ้าก็ได้บ่10สอบ
เก้า30กับเก้านั่นแหละ
บ่ได้ดอก30นะ
ว่าแต่กระสอบนี่มันตามันบอดมันบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นเนาะ
ตัว
เขาบ่ได้มันบ่จะพลาดเอา
เอาบ่พัด มันแซ่แล้วมันออก
น้องคลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พ่อใหญ่จอยเด้อเด้อ
พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยมีแนวดีๆให้เบิ่งหลายๆอย่างเนาะ
บายบายสบายดีแน่มาหาป้าลุงบายบาย
กำลังมัดผมจ้องเลยพี่น้อง เพิ่นก็ได้นึก